คุณพี่อย่าทำอย่างนี้กับดาปล่อยดาไปเถอะนะคะคุณพี่คุณพี่อย่าอย่า
ตกใจมากเหรอ ที่เห็นฉัน
เปล่านี่คะ คุณพี่ทานอะไรมายังคะ เดี๋ยวดาไปเตรียมให้นะคะ
ไม่ต้อง ฉันกินมาแล้ว แต่ฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอหน่อย
เรื่องอะไรอะคะ
เธอท้องเหรอ
เปล่านี่คะ คุณพี่ไปฟังข่าวอะไรผิดๆมาหรือเปล่าอะ
ฟังข่าวผิดๆเหรอ แล้วนี่อะไรฮะ เธอรู้ไหม ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่คิดเลย ว่าเธอจะลดตัวลงมายุ่งไอ้เด็กนั่น จนมีมารหัวคนออกมาแบบนี้
คุณพี่ฟังดาก่อนนะคะ
ต้องฟังอะไรกันเด็ก ก็เห็นเห็นอยู่นี่ไงนี่ไงบิดาบุตรนายนรินทร์เสียงพินทอง
ดาพูดอะไรไปตอนเนี้ย คุณพี่ก็ไม่ฟัง พูดไปคุณพี่ก็ไม่เชื่อดา เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว คุณพี่ปล่อยดาไปเถอะนะคะ ดาอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองอะ
นี่เธอ เธอท้องกับมันจริงๆเหรอ
คุณพี่
ชีวิตเธอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก มาเนี่ย
ไม่อะไม่นะคุณพี่ปล่อยดาจะพาดาไปไหนอะดาไม่ไป
ดา พี่จะพาดาไปแก้ไขความผิดพลาดในชีวิตดา โดยการให้มันหัวคนนี้ออกไงไป
ไม่อะดาไม่ไปดาไม่ไปคุณพี่ปล่อยดาสิ
ไป
ไปอะคุณพี่ปล่อยดานะคะ ดาไม่ไปอะ
ไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ดาไม่ไปคุณพี่ปล่อยดาสิ
ไป
ปล่อยนะคะ
ไป
คุณพี่ปล่อยดานะคะคุณพี่คุณพี่อย่าทำอย่างนี้กับดานะคะ
ไปกับฉัน
ดาไม่ไปอะ
ไปกับฉันเดี๋ยวนี้
คุณพี่ปล่อยดาไปเถอะนะคะ พี่ คุณพี่อย่าทำอย่างนี้กับ ดาปล่อยดาไปเถอะนะคะคุณพี่ คุณพี่อย่าอย่า คุณพี่ คุณพี่
พี่ดาครับ ไปเลยครับพี่ดา ไปเลยครับพี่ดา
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดาราแหล่งสวรรค์